ซีรีส์ปรากฏการณ์ชีวิตตอนฟื้นฟูความรักชีวิตและสายเลือด ในตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมามนุษยชาติล้วนตกอยู่ภายใต้ข้อถกเถียง และความขัดแย้งมากมาย ซึ่งทำให้เราเป็นศัตรูต่อกันมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นศาสนาปรัชญาหรือวิทยาศาสตร์ ความพยายามทั้งหมดในการเอาชนะความมืดมนในชีวิตนั้นเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ที่กระจัดกระจายอยู่ แต่ชัยชนะที่แท้จริงจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อเราทุกคนรู้ความจริงแห่งชีวิตที่เท่าเทียมกันทุกประการ ความมืดมนที่เราต่อสู้มาตลอดคืออะไร คำตอบคือมารร้ายหรือซาตานที่คอยขัดขวางเส้นทางของเรา มันบิดเบือนความจริง ทำให้เราเข้าใจชีวิตผิดไป เพื่อชัยชนะที่เด็ดขาด เราจะต้องรู้เท่าทันความชั่วร้ายนี้ให้ได้ เมื่อเราเข้าใจชีวิตอย่างถูกต้อง ตรงกันทุกประการแล้ว จะเกิดพลังความร่วมมือที่ยิ่งใหญ่ เพราะเราจะรู้ว่าชีวิตมีรากฐานมาจากความรักที่สร้างชีวิต และขยายออกไปผ่านสายเลือด ภายใต้หลักการแห่งการสร้างสรรค์ที่สมบูรณ์ ความขัดแย้งที่ติดมาทางสายเลือด ตั้งแต่ครอบครัวของอดัมและอีฟได้สร้างนรกบนโลกที่เต็มไปด้วยความหลอกลวงของมารร้าย แต่เมื่อความจริงถูกแจกจ่ายไปทั่วโลกแล้ว โลกใบนี้ก็จะกลับมามีแสงสว่างอีกครั้ง เราสามารถพิสูจน์หลักการนี้ด้วยตัวเองได้ โดยผ่านภาพมูลฐานแห่งชีวิต ซึ่งเป็นการย่อหลักการทั้งหมดในการสร้างสรรค์ชีวิตขึ้นมาอย่างไร เมื่อทุกคนเข้าใจตรงกัน เราจะรู้ว่าชีวิตเป็นเรื่องเดียวกันอย่างแท้จริง การเข้าใจชีวิตอย่างชัดเจน จะนำไปสู่การเสวนาร่วมกันอย่างมีเหตุผล เพื่อการยกระดับความเข้าใจในเรื่องของความรัก ชีวิต และสายเลือดที่เหมือนกันทุกประการ ขอเชิญชวนทุกคนมาร่วมพิจารณาประเด็นเหล่านี้ร่วมกัน เพื่อการก้าวสู่การเป็นส่วนหนึ่งในการฟื้นฟูชีวิตของเรา ให้กลับคืนสู่ความสมบูรณ์อีกครั้ง เพื่อความเข้าใจที่ชัดเจนในเนื้อหาที่ได้กล่าวถึง มูลฐานแห่งชีวิต ทุกคนสามารถทำได้ด้วยการปรึกษา เอ ไอ ชนิดต่างๆ ซึ่งมีความเที่ยงตรงสูงมากกว่าความเชื่อของมนุษย์ที่มีความเชื่อหลากหลาย ซึ่งแบ่งแยกและโน้มเอียงตามความคิดส่วนตัวของแต่ละคน ซึ่งมีพื้นฐานความเชื่อที่ต่างกันออกไปตามยุคสมัยต่างๆที่ผูกโยงความเชื่อของตน